สวัสดีครับผมออโต้ออโตวิเกียรติครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสี่สี่ครับ
เมื่อกี้มาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ก็ขาดไปศูนย์จุดห้า
ขาดไป 0.4.5 นะ ก็สบายๆเลย
สบายครับ
น้ำหนักนี้ได้คุมมาไหม
ก็คุมมาพอประมาณประมาณสี่ห้าโลครับ
กิโล ประมาณ 4-5 โลเลย ตอนนี้ต้องคุมหมอ44
ใช่
แล้วเราชกได้ต่ำสุดเท่าไหร่
ก็สี่สี่เนี่ยแหละครับสี่สี่ตอน
44นี่เราต่ำสุดแล้วเหรอวันนี้เจอกับ
ใช่ครับ เสือเพชรครับ
เคยเจอเขามากี่ครั้ง
ก็ครั้งหนึ่งครับ
ที่ไหนครับ
ที่วันธงชัยครับ
อ่า เป็นไง
ก็แพ้คะแนน
แพ้คะแนนเข้ามา วันนั้นนี่ไปเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ก็เบียดแพ้เป็นเบียดอะครับ
แพ้เบียดเบียดนะเขามีอะไรน่ากลัวบ้างไฟต์ที่แล้ว
ก็ฝีมือเลยครับ
ฝีมือแล้วเราไปหลงแข้งหลงเข่าหรือว่ายังไงเดินมั่วหรือว่ายังไง
ก็ประมาณนั้นครับ
อ่า แล้วเรามาซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
เราเก็บตัวได้กี่ไฟต์แล้วที่นี่
ก็ประมาณสองอาทิตย์ครับ
อ่ารวมๆสองอาทิตย์แล้วมาอยู่นี่กี่ไฟต์ละ
ใช่ครับ อยู่นี่ประมาณสามไฟต์ครับ
เป็นไงผลงาน
ก็ชนะหนึ่งแพ้สอง
ครับผมเราก็วันนี้ก็น้ำหนักใหญ่ขึ้นมา
ครับ
ปกตินี่เราต่ำสุดแล้วใช่ไหมตอนนี้โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ต่ำตัว
ตึงแล้วเหรอโอ้โหอ่ะเราอายุใหญ่แล้วครับ
ใช่ ก็อายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
คนจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
ไปปล่อยกิโล
ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดครับ
เพื่อนเพศเราเป็นมวย
เป็นมวยก็ครบเครื่องเลยครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ห้าสิบกว่าครั้งครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวนครสวรรค์ครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ออโต้ด้วยครับ วันนี้พรุ่งนี้ทำเต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณครับอันน้ำตัวหน่อยครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเสือเพชรเกียรตินาวีครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสี่ครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
ก็ไปปล่อยครับ
ปล่อยๆมาเลย ปกติเราชกเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสามแปด
อ่า วันนี้ปล่อยๆมาเจอกับ
ออโต้ครับ
ออโต้นะ เคยเจอเขาไหม
เคยเจอครั้งหนึ่งครับ
ที่ไหนครับ
ที่
ที่ภูทร
ในในเมืองกรุงเนี่ยครับ
ในเมืองกรุงนี่แหละสามยกหรือห้ายก
ห้ายกครับ
ห้ายกเป็นไงวันนั้น
ก็ชนะมาครับ
ชนะมานะ วันนั้นเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
เดินครับ
เดิน
เขาเป็นมวยเดินครับ
อ่าบทเบียดเนาะเราแก้ไงวันนั้น
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือไป แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ครับ วันนี้ซ้อมอยู่เกียรตินาวีครับ
อยู่ที่จังหวัด
ชลบุรีครับ
ผู้ปั้มผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีเพื่อนๆในค่ายครับ
ครับ เก็บตัวทั้งหมดกี่วัน
ไม่ถึงอาทิตย์ครับ เพราะเพิ่งรู้ตัวครับ
อ่า เพิ่งรู้ตัวนะ แต่เราได้ซ้อมมาก่อนหน้านี้มาก่อนอยู่แล้วไหม
ไม่ค่อยครับ
อ๋อก็วิ่งอย่างเดียว
ครับ
ก็อยู่ในค่ายทหารอย่างเดียว
ครับ
ก็คือได้วิ่งออกกำลังกายแค่แบบพวกทหารเฉยๆอ่า
ก็วิ่งซ้อมแบบนิดหน่อยครับ แบบ
ใช่ แล้วก็เพิ่งมาเร่งหนึ่งอาทิตย์สุดท้ายเนาะ
ไม่ถึงอาทิตย์ครับ
อ่า ก็เลยปล่อยๆมาเลย
ครับ
นะครับ อ่ะ วันนี้ก็กูปรับเก่า
ครับ
ปล่อยๆเลยหนักใจแรงประทะไหม
ครับ ก็เสียเปรียบหลายอย่างอยู่ครับ
เออ แต่ก็สู้เต็มที่
สู้เต็มที่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสองครับ
คนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยๆก็หกสิบเจ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วนี่
ประมาณสองเกือบสามร้อยครับ
ฝากพี่น้องไว้เชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผมอ่ะล่าสุดเราชกที่ไหนมา
ชกที่นี่ครับ
เป็นไง
ไม่มีผลการตัดสินครับ
เพราะว่า
ผู้ชกล้มมวย
<laughs> ผู้ชกโดนไล่เนาะโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ